อนุโมทนากับ ท่านศรัทธาทุกท่านนะที่มาร่วมและที่ไม่ได้มา ฝากปัจจัยมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างคุณอำนาจเนี่ยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะทั้ง คุณเป็นคุณแม่เตรียมไว้นะครับที่มาปฏิบัติธรรมด้วยนะช่วยกันสร้างด้วย นะแล้วก็ทาง คณะต่างๆที่มาร่วมกันเนี่ย ปกติก็มีคณะหนึ่งที่ไม่ได้มาก็คือของ บริษัท สิริอินเตอร์เนชั่นแนลนะของคุณเองเขาไม่ได้มานะ ไม่ได้มาแต่ว่าจะไปเอาข้าวอยู่นะบอกไม่มาไม่ได้เอาข้าวสาร สักยี่สิบกระสอบนะเราเลี้ยงพระถวายพระเข้าปริวาสแต่ปีนี้ท่านไม่ได้มาเพราะว่าทางบ้านสภาวะของบ้านเมืองนะเศรษฐกิจต่างๆอันนี้เราต้องไปตามสภาวะนั้นนะแต่ว่าด้วยศรัทธาของพวกเราที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล เมื่อคืนได้หลวงพ่อคณะเนี่ยมาเนี่ยมาก็มาอาบน้ำทำงานตีหนึ่งนอนตีสองตื่น นะต้องทำงานต่อนะก็มาดูเรื่องอันนี้แหละยังเหลืออีกสาขาเรายี่สิบกว่าวัดไหมยังเหลืออีกสามสาขาที่ยังไม่มีกฐิน <laughs> แต่เมื่อวานก็เลยแวะไปฉันเดี๋ยวขอนะ นะให้ว่าเออ ใครมีศรัทธา พระที่ท่านยังไม่มี กฐินเราไปทอดด้วยกันคือมีไม่มีเพราะครูบาจะเป็นประธานอยู่แล้วไปทอดอยู่แล้วนะมันได้ผ้าได้อะไรไปให้กำลังใจกับพระที่ท่านจำพรรษาครบแล้วลำบากที่เราไปนี่ยังไม่ถึงที่ลำบากกว่านั้นนะที่ต้องลากรถลากเก๋งเวลาในพรรษาก็ออกไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลย ท่านอานนท์อยู่นะไม่มีสัญญาณไม่มีอะไร พระอยู่ก็ถ้าไม่มีกรรมฐานก็อยู่ไม่ได้มันเครียดนะ ไม่ครบทั้งชั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทั้งหลายได้มา ทำเนี่ยมันเป็นการทนุบำรุงศาสนาทั้งด้านเรื่องของศาสนบุคคลและศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุแล้วก็มาสร้างมาขยายอย่างที่วัดไดเกิงเราละ แต่ต้องสร้างเรือต้องซ่อมเรือต้องดูแลเรือ ขับโป๊ะ นะต้องใช้น้ำมันแล้วต้องซ่อมปีหนึ่งเท่าไหร่ ในพวกพ่อกำนันนี่จะรู้ดีนะเพราะทางนี้จะมอบให้ทางโน้นดูแลเรื่องทางโน้น นะ นะ แล้วก็ของเราของเราก็พากัน หาปัจจัยมานะช่วยกัน นะมันไม่ได้ไปไหนนะ นะมันไป ไอ้ลงในการพัฒนาบำรุงศาสนาทั้งนั้น อันนี้ก็มาด้วยความอุตสาหะพยายามของเรามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่บางคนก็ตายไปแล้วนะหลายรุ่นแล้วพ่ออยู่ที่สี่สิบปี อ่าตั้งแต่มาตั้งแต่ยุคแรกมากินเห็ดกิน เกลือนะเอาเกลือมาต้มใส่น้ำเอากระเทียมมาแล้วก็ฉันสิบห้าวันก็ฉันทีอยู่ สิบห้าวันเป็นบิณฑบาตที อ่าอยู่มานะ ก็เพื่อว่าจะได้อาศัยทุกศาสนาเรื่องของศาสนาวัตถุให้รุ่งเรืองต่อไปแค่นั้นไม่มีอย่างอื่นนะเพราะเรา ไม่ได้ปรารถนาอย่างอื่นลาภสักการะชื่อเสียงอย่างที่ไปรับพัดยศหมดบอกว่าไหน ถ้าถ้ามันวิทย์มาก็ไม่รู้จะหักพัดยศหักถ้าฉีกระบายพวกกำนันหักโยนทิ้งภูเขาป่าผมไม่เอาเลยนะโอ้นะผมมาผมไม่บวชกับบาตรมานี่ไม่มีอะไรพ่อแม่ทิ้งหมดอยู่ในถ้ำพ่อแม่มานั่งร้องไห้นะ นะ ดังนั้น อันนี้ ความกตัญญูเราเป็นลูกพระพุทธเจ้ามาบวชมาศึกษาพระธรรมวินัย นะ เราเมื่อเราปฏิบัติดีแล้วเราเห็นผลว่ามันมีผลในการปฏิบัติจริงนะเมื่อศึกษาอย่างพระไตรปิฎกเราให้อ่านแล้ว เราปฏิบัติด้วยแต่เราจะมีความซาบซึ้งนะเราจะไม่ทำลายจะไม่ไป ตัดว่าเอ้พุทธวจนะนี่ไม่ดีนะของมันไม่มีไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยมีแต่สาธุอย่างเดียว นะอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยนะอ่านพระไตรปิฎก คือเราทำอย่างนั้นไม่ได้ นะเราก็อย่าไปลบหลู่นะ เหมือนอย่างว่าอย่างสงฆ์อ่ะไอ้ที่ไม่ดีก็มีนะไอ้ที่ดีก็มี นะไอ้คนเหมือนกันนะพระทหารตำรวจเหมือนกันหมดเพราะอะไรเพราะมันมีกิเลส นะกิเลสเครื่องเศร้าหมองจิตที่มีอำนาจมียศมีอะไรก็มันก็บ้าไป นะ มันก็เป็นวัฏฏะเวียนว่ายในกรรมวิบากนะการกระทำและผลของมันนะวิบาก ผลด้วย อันนี้วิบากกรรมในวัฏฏะมันก็เวียนอยู่นะ ทีนี้เราทำเนี่ยมันก็เวียนอยู่นะมันเวียนด้วยกุศลเป็นกุศล เป็นฝ่ายบุญ พอตายไปแล้วเราก็เสวยของเราก็ยังดีกว่าไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉาน นะทุกคนที่มาเนี่ยมีจิตเจตนาข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ใช่มันไม่อันตรายนะมาเมื่อคืนมืดก็มืดคนก็เยอะน้ำก็สองพันรถคนอีกก็บอกไปไม่เป็นไรหรอกนะพ่อ นะไปนะมาทางป่าต้นไม้ป่าอะไรมาจะทำทางใหม่ นะอันเนี้ย ถ้าจะพูดถึงจริงอ่ะ มันอันตรายนะพูดถึงจริงนะแต่เราก็อยู่มาสี่สิบปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของการเพราะเราเชื่อในคุณของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้มีพระมาปฏิบัติมาเนี่ย ถ้า ไม่ดีนะมันจะไม่เห็นนะถ้าพระองค์ไหนไม่เรียบร้อยนะก็จะไม่เห็น บางบางปีก็มรณะเลยเส้นสมองแตก นะมีบางองค์ก็อยู่ไม่ได้ นะที่เดอะเกิงเนี่ยปีสี่หนึ่งสี่สามหลงไปสิบสิบวันนะหลงป่าองค์หนึ่งตกจากเหวลงไปพ่อนะไป ให้เณรไปแบกมาเอาจีวรทำเปนะปีนไปขึ้นหน้าผาข้างหลังกุฏินะ นะ สามองค์นะไปส่งโรงพยาบาล นะไม่ใช่ว่าธรรมดาองค์หนึ่งก็หลงเห็นเดินเกิ้งอยู่มาเดินยังไงก็มาไม่ถึง จนข้านี่ขาดเลย นะเป็นเลือดเต็มตัวเลยนะบอกเห็นอยู่ผมมาไม่ได้ ก็เราบอกแล้วว่าอย่าไปไหนอยู่จำพรรษาอธิษฐานก็อยู่นี่แหละจะไปอยู่ในป่าได้ไงเราอธิษฐานที่นี่ นะตอนนี้ไปไม่เชื่อเจ็ดวันสิบห้าวันถึงกลับ นะก็ สุดท้ายเขาคงไม่รอดแล้วล่ะเพราะมันนานแล้วนะนี่ยกตัวอย่างว่า เรา มีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราต้องปฏิบัติเรื่องของศีลเป็นพื้นฐาน ศีลห้าเนี่ย ต้องรักษาให้ได้ไม่ได้หมดก็ได้ ส่วนไอ้ ให้มากที่สุดนะแต่ไม่ใช่ไม่ถือเลยก็ผิดข้อเดียวก็เลยไม่เอาเลยไม่รักษาไม่ใช่ต้องพยายามรักษา นะพยายามรักษาให้ได้แต่คนที่ปฏิบัตินี่จะรักษาได้นะ พวกเราทั้งหลายเนี่ยเราปฏิบัติแล้ว ไปทำสัมมาอาชีพนะทำสัมมาอาชีวะบางทีก็ไปกินเหล้าบ้างอะไรบ้างแต่แต่ได้เลิกได้ก็โอ้ตายละผิดศีล นะแล้วก็พยายามต่อศีลใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะมันถ้ารักษาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือพระอริยบุคคลแล้วนะศีลห้าเนี่ยโสดาบันแล้วเป็นผู้เที่ยงตรงในการตรัสรู้ เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ นะอย่างพวกเราเนี่ยก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ นะย่อมผิดพลาดไปบ้างนะอันนั้นก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนานะบุญกุศลกับพระคุณเจ้าและ ภิกษุสามเณรตลอดถึงพวกเราทุกคนและเทวดาที่รักษา บุญที่เราทำเนี่ยขอให้ ไหลแผ่ไปถึงเทวดารักษาอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นสากลจักรวาล และรักษาพระธาตุดอยเกิ้งตลอดถึงรักษาวัดวาอารามของเราทั้งหลายรักษายันตัวของเราที่รักษาธาตุขันธ์ของเราทั้งหลายให้ได้อยู่ทนุบำรุงพุทธศาสนา และ เมื่อเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ขอให้พบแต่ ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐินะได้เกิดพระพุทธศาสนาทุกภพชาติจนเข้าพระนิพพานด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปรับพรนะ ยะ